สวัสดีจ้า แม่แม่พ่อพ่อ สุผู้สุคนนะจ้า ถ่ายเด็กน้อยให้เบิ่ง ปล่อยออกมากินข้าว กล้องจักเป็นหยังบ่โฟกัสนะ นี่สวย เล่นผู้เดียวม่วน ม่วน เอา สองตัวนี้กินอย่างเดียว ม่วนคัก ม่วนคัก เอาเข้าไป เล่น บ้านมันมีอยู่บริเวณแค่นี้แหละพี่น้อง เบิ่งดู เล่นนะ สวยครับ โอ้ย สวยกับเจ้าหมอก นี่เจ้าหมอกดื้อดื้อจ้ะพี่น้อง ดื้อหลายนั่น นั่น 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 เอา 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 บ้านใดดื้อแบบนี้บ่จ้า เอา เอา ตายบัดนี้มึงตาย เอา ตาบอดมาอีกเด้ เออ เมียบ่ เมียบ่บัดนี้ เมียบ่ สวย ตั้งท่าน่ะ พุ้นน่ะ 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 อ้วนอ่ะ โอ้ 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 ม่วน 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 อย่ามาลี้อยู่ในผ้าถุงแม่เด้ <laughs> ไป ออกไป เฮ้ย หมอกแม่ ไปพุ้น ไปพุ้น เออ เป็นจั่งใดมันลี้อยู่ในผ้าถุงกัน มุดผ้าถุงกันเฉยเลย โอ้ ช่างเป็น เอ้ย เอา เล่นกันดีๆ เด้อ แม่ไปนอนแล้ว แม่พักผ่อนแล้ว แม่พากันเข้าเลิบพักผ่อนแล้วค่ะ ไป จะไปไหนตาลน่ะ อ้าว อ้าว เล่นกันเจ็บ เจ็บเด้นะพี่น้อง เป็นตาเล่นเจ็บบ่น่ะ เบิ่งมันเล่นกันเด้อ สามตัว สามสี่พี่น้อง พี่น้องกันเนี่ยนะ สวยเซ็ตแอ่งแม่งแล้วสวย สวยนอนเซ็ตแอ่งแม่งแล้วนะ โอ้ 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 โอ้ย ม่วนแท้เนาะ เบิ่งก็ม่วนเนี่ย เบิ่งเขาเล่นกันม่วนม่วนพี่น้อง หมอกลงมาเลย ไปกวนแม่ใบเงินเขานอน ลงมา เออ เบิ่งมันดื้อ เบิ่งมันดื้อ อ่ะ หนึ่ง ดื้อแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งมันสู้กัน เบิ่งมันสู้กันนะ เบิ่งดูนะ นะ เบิ่งนะ นั่นนี่มันดีใจ แม่มันกลับมา มันดีกันนี่ ไป เอ๊ะ <laughs> เป็นจั่งใดบัดนี้ มันไปเฮ็ดแต่เขาหลาย ม่วนคักหมอกเอ้ย แมวบ้านใดดื้อคือแมวบ้านนี้บ่จ้า เอ้ย ตาย พุ้นน่ะ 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 ม่วนคัก โอ้ย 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 แล่นหน้าตาตั้งนะ ไอ้เมฆก็เล่นอย่างนี้ ไอ้เมฆก็เล่นนั่น เออ น้ำฝน นี่ฝน นี่เจ้าเมฆ เล่นอยู่คนเดียวเจ้าเมฆ เล่น นี่แม่น้ำตาลเดินแล้ว นี่ แม่น้ำตาลออกมาเดินแล้วเนี่ย เข้าไปนอนลูกไป เหมือนเดิม ที่เดิม ไป ผอมก็ลองเลย ไม่ได้กินข้าววันเดียวผอมเชียว แม่ลายแดงออกมาแล้ว ตัวนี้ยังไม่มีลูกค่ะ ตัวนี้ยังไม่มีครอบครัวเลย ลายแดงมีครอบครัวอยู่สองตัว เหมาะ ส้ม <laughs> มันมาแอบอีกแล้วเนี่ย เนี่ย มันมาแอบตรงนี้เห็นไหม พี่น้องเอ้ย เบิ่งมันมาแอบนี่ นี่ ใต้ผ้าถุงนี่ นี่ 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 เปิด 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 นี่ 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 <laughs> ส้มจุกนี่ไม่ไหวแล้ว ชอบมาหลบภัยในผ้าถุงแม่ เฮ้ย ไม่ไหวจริงๆ เลยส้มจุกเนี่ย เนี่ย มันชอบมุดผ้าถุงจริง สวย ยังไม่โตเลยนะ จะออกข้างบ้าน จะแอบหนีแล้ว จะแอบหนีเที่ยวแล้ว ตอนนี้กันนะจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อจ้าเด้อ กดติดตามให้แน่ กดกระดิ่งให้นำแน่ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เบิ่งคลิปให้นำแน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ